โดยเมื่อคณะสงฆ์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้ว ก็ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส รองรับบุญที่กำลังจะเกิดขึ้น ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีถวายกองบุญคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรแก้ววูดเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรด็อกเตอร์จุฑามาศ สุขบันเทิง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานบุญพิธี และสาธุชนผู้มีบุญก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ จากนั้นทุกท่านก็ได้รับพรพระเป็นภาษาบาลี และยังได้ร่วมกันกรวดน้ำเพื่ออุทิศบุญแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว นอกจากนี้ยังได้รับความเมตตาจากพระกานต์ สิริพันโท ได้แสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องดีงาม ทั้งยังได้แจ้งข่าวบุญของทางวัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์ที่จะได้จัดในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนทุกท่านให้ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันที่วัดค่ะ